วันนี้มีคำถามเยอะ ถามเลยก็แล้วกันนะ
กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ จากคุณอิงทางสายใหม่ หลังจากส่งอารมณ์คืนวันเสาร์ที่พระอาจารย์บอกให้รู้เข้าไปตรงๆว่าอารมณ์เศร้าหรืออะไรที่เกิดขึ้นณขณะนั้น เกิดที่ไหน ขณะนั้นงง ไม่รู้ว่าอารมณ์เกิดที่ไหน เพราะใจไปคิดแต่เหตุที่ทำให้เกิด เมื่อท่านพระอาจารย์พูดต่อให้ไปดูว่าเป็นเพราะทางกายหรือทางใจ และท่านพูดอะไรอีกจำไม่ได้แล้ว ก็ได้สติอ๋อ เพราะเราไม่รู้ตัวว่าอารมณ์นี้คือเวทนาอย่างหนึ่งที่กำลังทดสอบเรา และก็รู้ทันทีว่าเพราะร่างกายเรากำลังเหนื่อยล้านอนดึกดื่นเช้ามาหลายวัน ความอยากทำสิ่งที่ต้องทำ ความรู้สึกที่ว่าเราทำยังไม่สามารถรวมจิตให้เป็นสมาธิได้ แต่นี่เป็นข้ออ้างที่พระอาจารย์บอกว่าอย่าเสียเวลาในการไปหาเหตุจึงจัดการทีละอย่าง เช้าวันอาทิตย์นอนสมาธิแทนการนั่ง นอนท่าเดียวและรู้เวทนาไปโดยไม่เปลี่ยนท่า ได้ตั้งแต่ตี 5ถึงเกือบ 7 โมงเช้า รู้ว่ามีความคิดเข้ามามากมาย แต่ก็ไม่ทุกข์ร้อนว่านี่คือการปฏิบัติ ได้หรือไม่ได้ พักผ่อนกินยาที่จำเป็น หยุดการทำงานทุกอย่าง ที่ต้องทำเพื่อพักคลายตัวเอง ความไม่สบายในใจยังมีอยู่ แต่ก็พยายามแค่รู้บ่อยๆค่ะ สวดมนต์ทำวัตรเย็นเมื่อวาน พระอาจารย์อธิบายถึงการทำอานาปานสติว่า ลมเข้าออกเป็นธรรมชาติ เราไม่สามารถบังคับได้ ซึ่งฟังมาหลายครั้งแล้ว แต่มักจะลืมและยึดเอาสิ่งที่ตัวเองคิดว่าต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้จึงจะใช่ ซึ่งเป็นการหาทุกข์ใส่ตัว ก็จะปฏิบัติโดยระลึกถึงความจริงข้อที่ว่าเราบังคับลมหายใจไม่ได้ และวางใจว่าทำได้แค่ไหนก็แค่นั้นค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ
ถูกแล้วแค่นั้นแหละทำได้แค่ไหนก็แค่นั้น ปัญหาของผู้ปฏิบัติใหม่ก็คือ ชอบไปหาเหตุผลภายนอกมาอธิบายสภาวะภายใน ให้ตัวเอง นะนั่นคือปัญหาละ นะ นั้นเลิกหาเหตุผล นะเพราะคนนั้นทำให้ทุกข์เพราะคนนี้ทำให้ทุกข์อะไรเงี้ยนะเพราะเรื่องราวโน้นนี้นั้นทำให้ทุกข์ นะเลิกหาเหตุผลเลย ความทุกข์เกิดจากความคิดนะสังเกตดูนะ ความทุกข์เกิดจากตัณหาเนี่ย นะไปดู อยากให้เป็นอย่างง้นอยากให้เป็นอย่างนี้แล้วก็มีความทุกข์ตามมา หรือพอคิดปรุงแต่งเรื่องนู้นเรื่องนี้กันมาก็มี โลภะโทสะตามมาแล้วก็ก่อให้เกิดความทุกข์ตามมาเป็นผลอย่างเงี้ย นะถ้าเราไปดูเหตุแค่นี้นะเหตุทางธรรมนะไม่ใช่เหตุทางโลกนะ เหตุภายในไม่ใช่เหตุภายนอกเนี่ยนะ มันจะทำให้การแก้ไขสภาวะภายในเนี่ยเป็นได้อย่างรวดเร็วไม่ติดอยู่ นะนักภาวนาใหม่ๆมักจะเป็นอย่างนี้ทุกรายนี่เป็นเรื่องปกตินะไม่ใช่เรื่องแปลกตรงไหนหรอกนะ เพราะอะไรเพราะว่าโดยธรรมชาติของชีวิตเราก็ชอบคิดหาเหตุผล มนุษย์เป็นสัตว์ที่มีเหตุผล แต่ว่าเหตุผลทั้งหลายทั้งปวงล้วนแล้วแต่เกิดจากอีโก้ของตัวเองทั้งนั้นเลย คิดเองเออเอง อธิบายให้ตัวเองฟัง นะอะไรที่ถูกใจเราก็ยึดเอาไว้อันไหนไม่ถูกใจเราก็ผลักออกอยู่งั้น นะมันก็เลยกลายเป็นว่ายิ่งหาเหตุผลก็ยิ่งทุกข์ แก้ทุกข์อะไรไม่ได้สักอย่างมันจะเป็นอย่างนั้น นะหรือไม่อย่างมากก็ได้แค่ปลอบประโลมใจตัวเองด้วยความคิดเชิงบวกแค่นั้น นะเพราะลองเลิกหาเหตุผล รับรู้ไปตรงๆเลย เหตุมันแสดงตัวอยู่ ต่อหน้าต่อตาเราเดี๋ยวนั้นแล้วนะเหตุก็คือโลภะโทสะโมหะ หรือไม่ก็อโลภะโทสะโมหะนะกุศลอกุศลนั่นแหละเป็นตัวเหตุ นะแล้วผลก็คือสุขบ้างทุกข์บ้างเฉยบ้างอะไรเงี้ยที่มันเกิดขึ้นในขณะนั้นๆ อันนี้ต้องไปสังเกตดูให้เห็นให้เข้าใจ นะพอเห็นขึ้นมา แล้วเกิดความเข้าใจถูกต้องขึ้นมาทีนี้มันจะวางได้เร็วมาก ใจมันวางเองนะไม่ใช่ไปคิดปล่อยวางให้มัน นะมันวางมันเองเพราะอะไรเพราะรู้แล้วว่าไม่มีใคร เป็นเหตุให้เกิดทุกข์หรือสุขเหล่านั้นนะรู้แล้วแต่เป็นเรื่องของกุศลอกุศลเท่านั้นเองนะเป็นธรรมชาติล้วนๆอยู่นะไปดูให้ดี นะเชิญ
สกุลจีน ทางสายใหม่ วันที่ 27 นั่งสมาธิ ตอนเช้ามีปิติขนลุกด้านหลัง แล้วมาทั้งตัว ไม่เห็นทุกขเวทนาเลยเพ่งไปที่ปิติ สลับกับจิตออกนอกไหลไปคิด เห็นปิติเกิดดับ เพ่งที่แขนไปโผล่ที่ลำตัว เกิดสุขแต่วางเฉย สุขดับ แต่พอกำลังจะออกจากสมาธิ มีความสุขเกิดขึ้นอีก จนต้องยิ้มให้ตัวเอง การเจริญสติระหว่างวัน เจริญสติเป็นระยะระยะ เที่ยงออกไปเดินนับก้าว เหนื่อยและร้อนมากค่ะ
ดีทำให้ต่อเนื่อง นะฝึกให้ต่อเนื่องนะ เราทำหน้าที่ของเราให้ถูกนะสร้างเหตุให้ถูกแค่นั้นแหละ เหตุคือความเพียร สติสัมปชัญญะนี่คือเหตุนะสร้างเหตุให้มันถูก ผลจะตามมาเอง นะ ส่วนมากเราชอบ นะไม่ค่อยจะสร้างเหตุแต่หวังผลเนี่ยมันก็เลยไม่ค่อยได้มีผลอะไรสักเท่าไหร่ นะฉะนั้นถ้าเรามีความเพียรต่อเนื่องอยู่เราสุขก็รู้ปิติเกิดก็รู้ทุกข์เกิดก็รู้ นะอารมณ์อะไรกระทบเข้ามาก็รับรู้ตามความเป็นจริงนะ มีสติสัมปชัญญะรู้อยู่นะอันนี้คือการสร้างเหตุ นะส่วนผล แน่นอนนะปัญญาก็เกิดตามมาเองนะเมื่อมี สติมีสมาธิก็ก่อให้เกิดปัญญาตามมาเป็นกระบวนการธรรมชาติอยู่อย่างนั้นนะ เชิญ
จากคุณอา วันที่ 27 ของการเจริญภาวนา สวดมนต์ทำวัดเช้าและเย็นกับวัดวังหิน เช้านี้นั่งสมาธิและเดินจงกรม1 ชั่วโมง วันนี้ย้อนดูรายการคลิกใจให้ธรรม เรื่องจิตกับเจตสิก ได้เข้าใจถึงการทำงานร่วมกันของเจตสิกกับจิต ได้รู้ว่าเมื่อจิตไปรู้ทัน จิตจะไม่ไปจมกับเจตสิก ก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ในการทำวัดเย็นวันนี้ พระอาจารย์ท่านได้นำสวดอานิสงส์แห่งอานาปานสติ และอานาปานสติ 16 ฐาน เกิดความตั้งใจเจริญสติให้แข็งแรงยิ่งยิ่งขึ้น ทั้งการเจริญสติในชีวิตประจำวัน และการเจริญสติตามรูปแบบ นั่งสมาธิก่อนนอน รู้ลมหายใจ รู้ท้องพองยุบ จนครบเวลา น้อมกราบพระอาจารย์เจ้าค่ะ
นะลองไปอ่านทบทวนดูนะอานาปานสติ16ฐานนะ พระเจ้าสอนว่ายังไงนะหายใจ เข้ายาวหายใจออกยาวก็รู้ว่ากำลังหายใจเข้าหายใจออกยาว รู้ตามความเป็นจริงอย่างที่มันกำลังเป็นอยู่อย่างนั้นนะ เมื่อ นะรู้ กองลมทั้งปวงนะสัพพกายะปฏิสังเวทีนะ รู้กายทั้งปวงนะถ้าแปลตามศัพท์นะเขาแปลว่ารู้กองลมก็คือลมหายใจเนี่ยมันซึมซาบไปอยู่ทั่วสรรพางกายนั่นแหละนะ รู้กายทั้งปวงหายใจเข้ารู้กายทั้งปวงหายใจออกสังเกตไหมเธอย่อมศึกษาว่า นะถ้ารู้ต้องรู้ชัดถึงกองลมทั้งปวงหรือกายทั้งปวงหายใจเข้าหายใจออกแปลว่าอะไร แปลว่ารู้ลมหายใจไปด้วยรู้อาการของกายไปด้วย นะรู้สิ่งที่มันปรุงแต่งจิตอยู่ด้วยรู้อาการของ ลมหายใจเข้าออกอยู่ด้วยอะไรเงี้ย แปลว่าอะไรแปลว่ารับรู้ตามความเป็นจริงอย่างที่มันกำลังเป็นจนกระทั่งไปถึง ที่สุดของมันก็คือการที่มันสลัดคืน นะอะไรกระทบเข้ามาก็วางลงไปเดี๋ยวนั้นอะไรกระทบเข้ามาก็วางลงไปเดี๋ยวนั้นพอรู้แล้วเนี่ยนะ เห็นอาการที่จิตมันสลัดคืนมันไม่ยึดเอาไว้ อย่างเงี้ยนะ แล้วก็รู้ลมหายใจเข้าออกอยู่ด้วยอย่างเงี้ยนะแปลว่าอะไรแปลว่า รู้ลมหายใจเป็นหลักแล้วในขณะเดียวกัน เมื่อมีอารมณ์อะไรกระทบเข้ามาก็รับรู้ตามความเป็นจริงอย่างที่มันกำลังเป็นอยู่อย่างนั้น สังเกตดูมันศึกษาคือสังเกตดูมันอยู่ ถ้าเราวางใจได้อย่างเงี้ยมันก็จะทำให้การภาวนาของเราไม่เนิ่นช้านะสำหรับคนที่เจริญอานาปานสติอยู่นะ เช่นเดียวกันคนที่เจริญกรรมฐานแบบอื่น นะที่เรารู้อาการของท้องพองยุบรู้อาการเคลื่อนไหวของ แขนของมืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะเดียวกันก็รู้อารมณ์อื่นที่กระทบอยู่ด้วยอย่างเงี้ยนะก็อย่างเดียวกัน ไม่มีอะไรแตกต่างอันนี้เป็นอุบายธรรม ที่พระเจ้าได้แสดงเอาไว้นะจับหลักให้ดีแล้วเราจะไม่เสียเวลาการภาวนาเนิ่นนานนักนะ เชิญคำถาม
จากคุณวชิราภรณ์ทางสายใหม่ ขออนุญาตส่งการบ้านเจ้าค่ะ วันที่ 27 นั่งสมาธิ 1 ชั่วโมง ตอน 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่ม มีความคิดเข้ามาบ้างเล็กน้อย ในช่วงแรก นั่งไปสักพัก ตัวเริ่มโยก เบาๆ โยมตั้งใจว่าจะดูว่าตัวเองโยกได้ยังไง และอยากให้ตัวโยก จึงดึงลมหายใจยาวๆ ให้หยุดโยกสักพักก็กลับมาโยกอีก เป็นแบบนี้ 4-5 ครั้ง อาจจะเป็นเพราะโยมเพ่งลมกดไม่ให้ตัวโยก โยมรู้สึกตึงๆ หนักๆที่หัว เริ่มรู้สึกปวดหัว เห็นความไม่ชอบเล็กๆ จึงปล่อยให้โยก ตัวก็โยกเบาๆของเขาไป สักพักใหญ่จึงนิ่ง แล้วเริ่มมีเวทนาปวดขาข้างขวาหนักมาก ปวดร้าวจากปลายเท้าลามมาถึงหัวเข่า ลามมาที่ก้นกบ ร้าวขึ้นมาถึงเอว โยมนั่งดูเวทนาที่ปวดร้าวหนักๆนั้นนานมากเลยเจ้าค่ะ โดยที่โยมไม่เป็นทุกข์เลย เห็นจิตกับเวทนาอยู่คนละส่วนกันจริงๆ การเจริญสติในชีวิตประจำวัน โยมรู้สั้นๆ เป็นปัจจุบันขณะได้ดีกว่าเดิม เห็นความคิดได้เร็วขึ้น ตัดสินเรื่องต่างๆน้อยลง ยอมรับและวางใจได้ดีกว่าเดิม รู้สึกมีความสุขลึกๆในใจเพิ่มขึ้น ปกติโยมก็เป็นคนที่ทิ้งเรื่องต่างๆได้ง่าย ไม่ค่อยคิดถึงเรื่องที่ผ่านมาแล้ว แต่ก็รู้ตัวว่าโยมยังคงมีอัตตาตัวตนและทิฏฐิมานะเยอะอยู่เจ้าค่ะ น้อมกราบพระอาจารย์เจ้าค่ะ
ดีแล้วรู้ก็ดี นะ คนที่รู้ตัวโง่พอที่จะเป็นบัณฑิตได้บ้างนะพระเจ้าสอนไว้กัน คนที่โง่แต่สำคัญตนว่าเป็นบัณฑิตอันนี้แก้ไขอะไรไม่ได้เลย นะ ก็เรียกว่าฉลาดจนโง่ ดังนั้นเวลาเราภาวนาไปนี่ ต่อให้ฉลาดขนาดไหนนะเราจะเริ่มเห็นความโง่ของตัวเองโผล่ขึ้นมาเห็นความชั่วร้ายภายใน จิตของตัวเองเนี่ยโผล่มาทีละนิดทีละหน่อยนะเริ่มเห็นจุดบกพร่องที่เราจะต้องไปแก้ไขมันนะฮะอะไรแก้ปัญญาเป็นตัวแก้ เห็นทิฏฐิมานะเห็นความยึดถือตัวตนอะไรทั้งหลายที่มันโผล่ขึ้นมาเดี๋ยวปัญญาจะค่อยไปค่อยๆแก้ค่อยๆขัดเกลาเองนะจัดการของมันเองไม่ใช่เราไปจัดการนะ นะเพราะฉะนั้นขอเพียงเดียวว่าอะไรเกิดขึ้นยอมรับมันได้นะอย่างเช่นเห็นทุกขเวทนาเกิดแล้วจิตไม่เข้าไปโดดไปคลุกอยู่กับมันได้เนี่ยถือว่าใช้ได้ละเริ่มแยกจิตกับเวทนาออกจากกันได้นี่ถือว่า เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วทีนี้นะต่อไปมันก็เริ่มเห็นว่าเอาความปวดก็อยู่ส่วนหนึ่งจิตก็อยู่ส่วนหนึ่งหรือผู้รู้ก็อยู่ส่วนหนึ่งเนี่ยนะ ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไรกันเพราะฉะนั้นการที่จิตไปจมอยู่กับอารมณ์ทุกข์ทั้งหลายมันก็ค่อยๆคลายตัวลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ต่อไปเวลาเราเจอทุกขเวทนาอย่างอื่น นะจิตก็เลิกวุ่นวายกับมันนะอะไรเกิดขึ้นก็ดูมันอะไรเกิดขึ้นก็รู้มัน ใจ มันก็ผ่อนคลายนะ มันรีแลกซ์ของมันเองโดยธรรมชาติอย่างนั้นไม่วุ่นวายไม่ทุกข์ร้อน นี่เวลาเจออารมณ์กระทบภายนอก ที่เป็นเหตุให้เกิดความทุกข์หรือความสุขอะไรทั้งหลายเนี่ยมันก็ค่อยๆเลิกยึดถือไปเองค่อยๆวางได้เอง นะรู้แล้วก็วางรู้แล้วก็วางสักว่ารู้สักว่าเห็นหรือแค่รู้แค่ดูอยู่แค่นั้น นะ เชิญ
จากคุณขวัญคืนทางสายใหม่ วันที่ 28 นั่งสมาธิ 45 นาที สวดมนต์ทำวัตรเช้า เจริญสติ 1 ชั่วโมง แผ่เมตตา ขออนุญาตส่งการบ้าน ช่วงแรกของการนั่งสมาธิ จิตเป็นกลาง เข้าสู่ภวังค์และเฝ้าดูจิต ช่วงหลังนั่งสมาธิ จิตกระส่ำกระส่าย ทนต่อเวทนาไม่ได้ ดูจิต มีแต่ทุกข์ ปรุงแต่ง เกิดมาทำไม เพื่ออะไร เบื่อกับการที่ต้องมาทนอยู่กับสภาวะที่ซ้ำซาก มองรอบกายทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเดิม วันนี้ พรุ่งนี้ เวลานี้ คนนี้ คนนั้น ดูแล้วเหมือนมองอะไรเป็นสิ่งที่น่าเบื่อ สิ่งของที่สร้างมา ตายไปก็เอาไปไม่ได้ แล้วจะสะสมไว้เพื่ออะไร จิตเห็นแบบนั้นค่ะ เบื่อหน่าย แต่ต้องทนอยู่กับสิ่งเหล่านี้ ด้วยความรู้สึกไม่หลง ไม่ยึดติด จิตดิ้นรนเห็นทุกข์เพราะความทนไม่ได้ น้อมกราบพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เมื่อก่อนเวลาพระเจอกันท่านจะถามกันว่า ขันธ์ห้ายังพอทนได้ไหมเนี่ย นะ เวลาเจอหน้ากัน ไม่ใช่สวัสดีครับสวัสดีค่ะอะไรอยู่แค่นั้น นะขันธ์ห้านี่พอทนพออดทนได้ไหม นะ เพราะอะไรเพราะเรื่องของขันธ์นี่เรื่องต้องอดทนข้างในก็ขันธ์ห้าข้างนอกมันก็ขันธ์ทั้งนั้นเหมือนกันนะ เพราะนั้นโลกทั้งโลกนี่พอเรารู้เข้ามาดูขันธ์ห้าภายในนี้แล้วเนี่ยเข้าใจมันแล้วมันเริ่มเบื่อหน่ายแล้ว นะเริ่มเห็นความไม่เป็นสาระอะไรของมันขึ้นมาอย่างเงี้ยนะพอมองไปข้างนอกมันก็จะเห็นอย่างนั้นเหมือนกันเพราะข้างนอกมันก็ขันธ์ห้าเหมือนกันนั่นแหละไม่มีอะไรพ้นมาจากขันธ์ห้านะ ก็เริ่มเบื่อหน่าย นะอยากจะวิ่งหนีมันอยากจะโยนมันทิ้ง อยากจะวางมันลงแต่มันก็ยังโยนไม่ได้ยังวางไม่ได้ นะเพราะอะไรเพราะก็ต้องอาศัยขันธ์ห้านั่นแหละที่จะเป็นประตูไปสู่มรรคผลนิพพานนะ ไม่มีขันธ์ห้าก็ไม่รู้จะปฏิบัติไปเพื่ออะไรนะ ก็ต้องอาศัยขันธ์นะอย่างเช่นพวกอรูปพรหมเนี่ยมีแต่นามขันธ์ไม่มีรูปเนี่ยก็ปฏิบัติไม่ได้ หรืออสัญญาสัตตพรหม มีแต่รูปไม่มีนามก็ไม่รู้เรื่องอีกนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัยขันธ์ห้านี่แหละนะพวกเราเป็นสัตว์ที่เกิดในปัญจโวการภูมินะภูมิที่ภพภูมิที่มีขันธ์ห้านี่แปลว่ามันเป็นภูมิที่เหมาะกับการที่เราจะนำมาเป็นเครื่องมือในการภาวนา นะในความสุขความทุกข์ สิ่งที่น่าเบื่อหน่ายทั้งหลายเหล่านี้แหละนะเป็นอารมณ์อย่างหนึ่งที่ทำให้จิตได้เรียนรู้นะก็ดูมันเข้าไป นะที่มันซ้ำซากมันทุกข์ซ้ำซากจริงมันไม่ใช่เพิ่งซ้ำซากมา 2-3 วันนี่มันซ้ำซากมาหลายกัปหลายกัลป์แล้วนะ ไอ้ความทุกข์เหล่านี้เราก็ทุกข์อยู่กับมันไม่รู้กี่ภพกี่ชาติมาแล้ว มันเหมือนเดิมไม่มีของใหม่เพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจมันได้เมื่อไหร่มันก็จะโยน สิ่งเหล่านี้ทิ้งไปนะเขาเรียกว่าอยู่เหนือขันธ์นะเขาเรียกว่าขันธวิมุตตินะพ้นจากขันธ์ ไม่ใช่วิ่งหนีขันธ์นะยังไงมันก็ต้องมีขันธ์อยู่ดีพระพุทธเจ้าก็มีขันธ์พระอรหันต์ทั้งหลายท่านก็ต้องมีขันธ์ห้าอยู่นั่นแหละแต่ท่านอยู่เหนือขันธ์แค่นั้นเอง นะ เชิญ
คุณน้อยจากแค่รู้ วันที่ 55 จากการภาวนา ตี 4 ถึงตี 5:30 น.นั่งสมาธิฟังธรรมสวดมนต์พร้อมทางวัด 6 โมงถึง 6:45 น.นั่งสมาธิไม่ได้ เดินจงกรมเพราะที่ข้อเท้ามีอาการบวม การนั่งสมาธิเช้านี้ จิตสงบเร็วขึ้นกว่าครั้งก่อนๆ มีอาการตัวโยกคือเอียงไปข้างหน้าแบบเร็ว ก็รู้สึกตัวกลับมานั่งตัวตรงได้สักพักโยกไปทางขวา สติก็ดึงกลับมานั่งตัวตรง นั่งต่อจนครบเวลา หลังจากไปเดินป่ากลับมา สิ่งที่ได้ชัดเจนคือ ความรู้สึกตัวระหว่างวัน การเดิน การนั่ง การลุก การทานอาหาร จิตอิ่มอิ่มฟูฟูทั้งที่ยังมีเวทนาอยู่ค่ะ น้อมกราบพระอาจารย์ค่ะ
นะนั่นแหละ ไปเพื่อ ฝึกสตินะพอกลับมามันก็คุ้มค่านะอย่างน้อย นะเวลาเราอยู่อารมณ์เดิมๆสถานที่เดิมๆสิ่งแวดล้อมเดิมๆนานๆเนี่ยมันเหมือนรู้แต่มันไม่รู้นะบางทีเป็นอย่างนั้นพอไปเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนบรรยากาศมั่งกลับมาก็เห็นชัดทีนี้ นะพอไปอยู่ในป่าไปเดินอยู่ในป่าเนี่ยมันต้องใช้สติ ที่มีกำลังมากๆนะพอกลับมาก็ทำให้สติมันต่อเนื่องอยู่นะอันนี้ถือว่าเป็นผลที่ดี เชิญ
จากคุณโอแค่รู้ วันที่ 55 ของการภาวนา ตีสี่สิบนาทีนั่งสมาธิ 40 นาที ฟังธรรมทำวัดเช้าพร้อมวัด นั่งสมาธิดูลมหายใจ ไม่นานมีช่วงจิตรวมดิ่งลงไปนิ่งๆ ว่างๆ เห็นความคิดผุดขึ้นมา หาคำว่าพุทโธว่ายังมีไหม หลับหรือไม่ และไม่เชื่อในความนิ่งนั้น เห็นความคิดที่สับสนว่าไปยังไงต่อดีเลยนั่งดูลมหายใจที่บางๆไปแบบนั้นจนครบเวลา หลังจากกลับมาจากธรรมยาตรา รู้ถึงจิตใจที่มีความเย็น มีความสงบในใจ ส่วนรอบๆตัวเหมือนมีความเย็นห้อมล้อม เหมือนอยู่ในห้องแอร์ มีช่องว่างว่าห้อมล้อมตัวทั้งวัน โยมยังคงเจริญสติในชีวิตประจำวันให้บ่อยขึ้นเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ
อันนี้ทั้งสองคนนะโยมน้อยกับโยมโอนะมาจากเชียงใหม่นะไปเดิน ป่าไปธรรมยาตรามาด้วยกัน นะก็ได้ประโยชน์ทั้งคู่นะ เพราะฉะนั้นก็ เราไม่ได้แค่ไปเดินเที่ยวกันเนาะเดินเพื่อฝึกตัวเองเพราะไปแล้วมันไม่ได้สบายอะ ทั้งร้อนทั้งเหนื่อยทั้งหนักสารพัดนะ ทั้งเจ็บตัวเนี่ยเป็นอย่างนั้น นะแต่ว่าไอ้ที่มันคุ้มค่า นะที่ได้กลับมาคือเรื่องของสติสัมปชัญญะเนี่ยนี่คุ้มค่า มันทำให้เราจิตมันตื่นขึ้นมา ตื่นตัวขึ้นมารู้ทันอารมณ์อะไรตัวเองได้ง่ายขึ้น นะตอนที่โยมทำนะถูกแล้วคือ นะเวลามีสภาวะอะไรเกิดขึ้นก็รู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นแล้วก็กลับมาอยู่กับลมหายใจแค่นั้นแหละนะ ไม่มีเรื่องอื่นต้องทำมันจะไปยังไงต่อเรื่องของมันไม่ใช่หน้าที่ของเรา หน้าที่ของเราคือรู้ลมหายใจตามความเป็นจริง รู้สภาวะทั้งหลายที่กระทบเข้ามาตามความเป็นจริงแค่นั้นแหละหน้าที่ของเรามีอยู่แค่นั้น นะ อีกหนึ่งคำถามเชิญ
จากคุณกัลยามาลีใน It Work ขออนุญาตส่งสภาวะค่ะ การนั่งสมาธิปกติเวลานั่งสมาธิจะมีอาการร้อนทั้งตัว เหมือนไอร้อนระอุออกมาจากข้างในตัว แต่วันนี้มีอาการร้อนเหงื่อแตกที่หน้า แต่หนาวเย็นมากๆในกระดูก โดยเฉพาะกระดูกสันหลังและกระดูกแขน รู้สึกเหมือนกลายเป็นท่อน้ำแข็งเลยค่ะ ก็แค่นั่งดูไปเฉยๆค่ะเคยมีสภาวะดิ่งไม่รู้ตัว จะพยายามรีบออกจากสภาวะนั้น แต่ช่วงนี้มีสภาวะคล้ายดิ่ง แต่มีความรู้สึกตัว ควรรีบออกจากสภาวะนั้นไหมคะ ตอนแรกเริ่มปฏิบัติช่วง 3 เดือนแรก เห็นกาย จิต กับความคิด อารมณ์ แยกออกจากกันชัดเจน แต่ตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่าแยกกัน แต่เห็นไม่ชัดเจนเหมือนเมื่อก่อน ทั้งๆที่ปฏิบัติต่อเนื่องในทุกๆวันนั่งสมาธิยังไม่ค่อยสงบ แต่รู้ตัวว่าหนีไปคิดเร็วขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ช่างมัน มันเป็นยังไงก็ช่างมันนะ ไอ้ที่ว่าชัดเจนก็ไม่ได้ชัดเจนอยู่ตลอดเวลาหรอกนะมันชัดเจนเมื่อเวลาที่อินทรีย์ห้ามันเสมอกันนะมันก็เห็นอาการที่มันขันธ์มันแยกออกจากกันชัดอารมณ์กับจิตแยกออกจากกันชัดนะ ช่วงไหนที่ อินทรีย์ไม่เสมอนะศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาไม่เสมอกันนะมันก็รู้ไม่ชัดอันนี้เป็นเรื่องปกติอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องให้ไปให้ความสำคัญหรือบางทีมีปัญหาอย่างนี้ว่า พอมันเคยรู้ชัดชัดสักระยะหนึ่งนะมันชักจะเริ่มชินกับมัน จึงไม่ได้รู้สึกแปลกประหลาดอะไรกับมันจนเหมือนกับรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ค่อยจะรู้อะไรหรือไม่ค่อยจะชัดเจนเหมือนเมื่อก่อนบางทีมันมีความรู้สึกนี้ขึ้นมาก็มีนะไปสังเกตดูให้ดีเถอะ สังเกตยังไง ถ้าสังเกตเห็นว่าอ้าวมันก็รู้มันอัตโนมัติของมันนี่นะไม่ต้องตั้งใจรู้มันเมื่อก่อน พอสังเกตดูจริงๆอ้าวมันก็แยกของมันอยู่นี่นะ จิตกับอารมณ์ทั้งหลายจิตกับ รูปกับนามอะไรเงี้ยมันแยกออกจากกันอยู่นี่นะมันไม่ได้ ติดกันเหมือนเมื่อก่อนเป็นก้อนอัตตาตัวตนเหมือนเมื่อก่อนอย่างเงี้ยนะพอไปสังเกตดูดีๆก็จะเห็นอย่างนี้นะสำหรับคนที่เคยแยกรูปแยกนามได้แล้วเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นนะ เอาละขออนุโมทนานะเดี๋ยวเราสวดมนต์กัน